องค์พระปฐมเจดีย์ทรงระฆังคว่ำก่อสร้างเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์มองว่าที่นี่เป็นแผ่นดินทองเพราะว่าสมัยก่อนทองเยอะมากโอ้ยคุณรัชนี
เป็นไง เราได้อาหารมาคนละจานแล้วนะคะตอนนี้กินหมดไหม
ผัดซีอิ๊วเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เยอะนะ
ให้พี่ครับ
เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม
วันนี้นะคะเราจะพาคุณมีโชคนะคะ กลับเข้ากรุงเทพมหานครนะคะเราจะวิ่งกลางวันนะคะ ไม่กล้าไปกลางคืนค่ะ <laughs> กลัวว่าเขาไปดับกลางทางแล้วมีใครช่วย แล้วก็ไปทำงานไม่ทัน เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของรถหน่อย
จะไปป่ะ หรือจะนั่งรถบขส.ตามไปแล้วแต่นะ แล้วแต่ที่เอาที่สบายใจนะ
เอางี้คุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100% ก็ 10% น่ะ ความเสี่ยง
90% มั่นใจ
โอ้ยสบายไปได้ทั่วโลกคุณรัชนี
เลิกแฟนแม่นบ่อาย ใส่ว่าอยากได้เบอร์โทร เอาไว้ say hello จิ๊กซอต่อใจหากัน ขอยื่นข้อเสนอ ถ้าเธออยากได้เบอร์ฉัน คิดสิเป็นแฟนกัน แค่เนี้ยให้น้องได้บอก บ่ต้องการอย่างไรบ่ได้มากได้ไหมอายสิให้ได้บ่ อาจเป็นข้อเสนอที่เธอรับบ่ได้ก็บ่เป็นไรหรอกนอ ลบเบอร์เขาทิ้งไป เมมเบอร์น้องแทนได้บอก หูอยู่แก่ใจตัวนก อายยังลืมเขาบ่ได้ ไม่อยากให้เบอร์น้องอยู่ร่วมซิมกับเบอร์ใคร ไม่อยากให้เพลงรอสาย ของอายมีไว้รอเขา อยากให้ความรักของเรา มีแค่หนึ่งเบอร์หนึ่งใจ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปเอากาแฟก่อน
ด้วยกันเดี๋ยวไปด้วย ยังไม่ถึงเขาย้อยนะฮะ เราแวะปั๊มน้ำมันก่อนเดี๋ยวเราจะแวะไปเรื่อยๆถ้ามีโอกาส หรือว่าพักเครื่องยนต์ไปด้วย ชาเขียวไม่หวาน
เย็นไม่หวาน ไม่หวานเลยนะ
ทำได้ด้วย <laughs> ครับครับเชิญครับ
อ๋อเจอคุณยายแล้วค่ะสวัสดีนะคะไปเที่ยวมาเหรอคะ
คุณยายไปเที่ยวไหนมาครับ ครับ
ไปที่
ไปตามไปนะ
มา
ยากจะตามไปเด้อไอ้
เอ้าเอ้า
เขาไอ้หาหนูเข้า
เป็นคนบ้านเฮ้าสิคุณยายครับ
ยายอยู่ขอนแก่น
<laughs> เป็นคน
อ๋อ
อ๋อ
ขอนแก่น
ดูตั้งแต่ยังไม่มาอยู่
บาลาด
บ้านลาด
เออโอ้ อันที่ออกทีวีช่องเก่าเนี่ยบรอคือตัวจริงเด้
อ๋อ
อ
ตัวจริงเป็นไหนคะตัวจริง
ตัวจริงหล่อหน้าตาใจดีอารมณ์ดี
เออ
ไปทุบทีวีที่บ้านเลย
คุณยายน่ารักจัง
ชิน
อันนี้คือที่วางแก้วกาแฟของเราก็
ปั๊บ นี่ที่วางแก้วกาแฟ
โอเคนะ ไม่ร่วงนะ
ไม่มีล้มไม่มีล้มโอ้โห ลุ้นได้
โอ้ เขาจะมีเสียงดังแก๊ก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 นะ
ก็ในยุคสมัยนั้นมันยังไม่มีแก้วพลาสติกแบบนี้เลย
เดี๋ยวดูออกจากปั๊มแล้วจะล้มไหม
โห
ขลุกขลักขลุกขลักนิดนึงนะ
มันก็เสียชื่อรถเขาสิรัชนีถ้าลมอ่ะ
แต่เขานิ่งจริงนะ เขานิ่งนะ
แต่แก้วเนี่ยอาจจะผลิตมาไม่ได้มาตรฐานนะ
เพราะว่า
มันสูง
อ๋อมันต้องแก้วเตี้ยใช่ไหม
ไป แต่ถึงยังไงก็ไม่มีล้มอ่ะ
เมื่อกี้ออกจากปั๊มไม่ล้มเลยนะคะ
ท่านผู้ชมลุ้นไปเลย
<laughs>
จะได้กินหรือเปล่าอ่ะลุ้น
ฉันรีบดูดดีกว่า
นี่
เดี๋ยวมันจะ
ไม่มี
ถ้าไม่รีบกินเดี๋ยวมันหก
มันไม่มีหกหรอกคุณรัชนีดู
มีแต่7แต่8นะคะ เราก็อาจจะเจออุปสรรคนะ
อะไรอุปสรรคอะไร
ฝนค่ะ ดูข้างหน้าดู
อ๋อข้างหน้ามีเมฆ ข้างหน้ามีเมฆมีก้อนเมฆดำๆอยู่นะครับก็อาจจะ ดูแล้วน่าจะมีฝนตกข้างหน้าเรา เนาะ นี่ไงที่เห็นอยู่นั่นคือเขาย้อยนะคุณรัชนี
ตอนนี้ เขาย้อยจริงๆด้วยนะ อุ้ย มันดูใกล้ๆเขาย้อยมุมนี้สวยเหมือนกันนะ
สวยไหม
เราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะคะเพราะว่าเรามาก็มืดไง
คันหน้าเนี่ยรู้จักกันนะคนขับอะรู้ป่ะเขาชอบเขียนชื่อเขาท้ายรถอะ
เขาคือ
ตะพ่วงตะพ่วง เนี่ยรถพ่วง
อุ้ย ช่วงเวลานี้ค่ะ 4 โมงเย็นเนี่ยเขียวตลอด
ไม่หรอกพี่ว่ามันเป็นไม่ใช่วันหยุดยาวอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ใช่วันหยุดยาวแล้วผู้คนไม่ได้ออกมาเที่ยวอะไรมากมายเห็นไหมเขียว ไปพระรามสองก็เขียววิ่งตรงไปราชบุรีก็เขียวนครปฐมก็เขียว เห็นไหม
ตรงนี้จะเป็นทางแยกนะคะว่า จะไปสมุทรสงครามไปกรุงเทพหรือไปราชบุรีนครปฐมก็ได้นะคะสองเส้นทางให้เลือก
วันนี้จะพาคุณไปทัวร์ราชบุรีนครปฐม
จริงเหรอ
ถูกต้อง
ย่าไม่ไปได้บ่คะ
แล้วถ้ามีเวลาก็จะชวนคุณแวะไปกินอะไรที่พระปฐมเจดีย์ ไปกับคุณมีโชค
วิธีแก้ปัญหาแก้วกาแฟไม่มีเสียงนะคะเราก็ใช้กระดาษทิชชู่รอง แต่ตอนนี้เราเจอปัญหาใหม่ค่ะรถติดค่ะ ถ้ารถติดแล้วความร้อนจะขึ้นไหมคะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับเนี่ยฮะก็ปกติทุกอย่างครับ
ตอนพี่สำราญจอดเขาบอกว่าเขาจอด5
ไม่มีอะไรเลยครับ
นาทีเองนะ
จริงเหรอเขาบอก5 นาทีอ่ะ
แล้วน้ำก็ปุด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 ขึ้นมาเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้นี่เป็นไปได้ก็คือฝาหม้อน้ำมันเสื่อม
ไม่แน่น
เพราะว่ามันอาจจะนานแล้วซึ่งเราเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
เราเปลี่ยนฝาหม้อน้ำไปแล้ว
เราเปลี่ยนฝาหม้อน้ำ500เองใช่ไหมวันนั้น
ใช่ครับ
ปัญหานั้นจบเลยเหรอคะ
ก็ดูก็ไม่มีอะไรเลยนะไอ้ที่บอกว่าจะเป็นวาล์วมันไม่ใช่วาล์วหรอกหนึ่งฝาหม้อน้ำสองอาจจะเป็นตัวหม้อน้ำเองถ้าหากว่ามันเก่าหน่อยมันอาจจะมีบางช่องมันตันการระบายความร้อนอาจจะไม่ได้ 100%
รถไหลแล้วรถไหลแล้ว
จริงๆถนนเส้นนี้ มันไม่ค่อยติดนะผมทดลองหลายครั้งแล้วนะ ถ้าไปเพชรบุรีแล้ววิ่งมาลาดลีนครปฐมเนี่ย
ละมาแล้วเข้ามาในเมืองแล้ว
คุณรัชนีสังเกตไหมว่า ร้านรวงต่างๆในเมืองนครปฐมเนี่ยจะมาแนวแบบ เป็ดพะโล้เยอะมากเลย
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตลาดนัด องค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะคะเห็นไหมคะคนเยอะมากเลยนะคะ
โอ้
ว่ากันว่าย่านนี้เนี่ย
มีแฟน
ของอร่อยเขาเยอะมากนะคะ
ที่จอดรถกันนะ
การบ้านก็บอกเคยทำมีแต่นั่งบนจมภาวนา เคยพาเพิ่นไปเดินห่างก็พาเฮายางจงกรม
อีดูร้านข้าวต้มนี่ทำไมน่ากินจังเลย
พอเข้ามาแล้วเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
มีขนมครก นู่นก็มีไอศครีมลอยฟ้าเห็นปะ
พาเฮาถือศีลกินเจ
ก็หอยทอด
ใจเด้ได้แฟนมาหา
เลี่ยงจุ้ยคืออะไรเลี่ยงจุ้ยเลี่ยงจุ้ย
มันคืออะไรอะคะเรียก
คล้ายๆจับเลี้ยงค่ะน้ำแก้ร้อนใน
อ๋อน้ำจับเลี้ยง
อ๋อแก้ร้อนใน
มันหวานไหมคะ หวานมากไหม
หวานน้อยจ้ะ
หวานน้อย
เอาหวานน้อย แก้กระหายน้ำ ลองดูสัก เขาใส่ถุงหรือใส่แก้วจ๊ะ
เป็นใส่แก้วค่ะ15 25 30
เอา15ก็ได้จ้ะเอาแก้วเล็ก
เลี่ยงจุ้ยนะคะ
ๆเลี่ยงจุ้ยอันนี้ไม่เคยกินนะฮะโอ้เสร็จแล้ว
น้องเขาทำไว้แล้ว
ครับ
ค่ะทำไปเรื่อยๆค่ะคุณ
เลี่ยงจุ้ย
ค่ะรับอะไรจ๊ะ
ลองไหมลองไหม
ถุงละ20ค่ะ
พี่กำพูลองเลย
เดี๋ยวนะ
ถุงเล็กนั่นเหมือนกันนะ
เออชื่นใจดีนะ
เขาบอกแก้กระหายน้ำ
ชื่นใจเอาอย่าไปชนรถถึงพี่เขาละ
แก้กระหายน้ำใช่ไหม
เออเขาบอก
แล้วแก้กระหายข้าวด้วยป่ะ
ข้าวยังไม่แก้กระหาย
<laughs> ต้องไปหาข้าวกินก่อน
ใช่ไปเออแต่มันแปลกดีเขาเรียกเลี่ยงจุ้ยเนาะ เอาผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่จ้ะ
เอาเส้นใหญ่ราดหน้าค่ะ
โอเค
อันนี้ที่ผัดซีอิ๊วใช่ไหมขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งไม่เย็นนะคะ
จ้ะ
เอาละ
ในที่สุดก็ได้ข้อสรุป
ร้านนี้ <laughs>
ผัดซีอิ๊ว
มาตั้งไกล
คุณกินราดหน้าก็เอาตั้งใจมันก็ไม่เหมือนกันไหม
พี่กำภูพอรู้ประวัติองค์พระปฐมเจดีย์ไหมคะ
อ๋อ องค์พระปฐมเจดีย์ก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำการก่อสร้างเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์น่าจะสมัยรัชกาลที่ 4แต่ว่าเหมือนกับก่อสร้างทับเจดีย์องค์เก่าที่เป็นองค์เล็กๆซึ่งองค์เล็กๆนะมีมาก่อนหน้านั้นนะ
อืม อ๋อ
มีมาก่อนหน้านั้นนานมากแล้วก็ไม่ชัดเจนว่าใครเป็นผู้สร้างเมื่อไหร่แต่ว่าตำนานของเมืองนครปฐมเนี่ยเป็นตำนานที่พระพุทธศาสนาสมัยพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว500 ปีนะแต่ว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งที่เลื่อมใสศาสนาพุทธมากก็คือพระเจ้าอโศกมหาราช
อืม
ของชมพูทวีป
อืม
ก็อยากจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยไปประเทศต่างๆในภูมิภาค ก็เลยส่งพระสมณทูตไปที่ต่างๆเยอะเลย
อืม
สององค์ที่มา พื้นที่แถวเนี้ยเขาเรียกว่าสุวรรณภูมิก็คือพระโสนะกับพระอุตระ เดินทางมาจากอินเดียนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาสุวรรณภูมิ
โห
แล้วว่ากันว่าสุวรรณภูมิที่ท่านมาเนี่ยก็คือเมืองนครปฐมเนี่ย
เหรอ
แล้วก็ เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเมืองพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นในยุคแรกๆที่มีการสร้างเจดีย์
อืม
ขึ้นในเขตสุวรรณภูมิสมัยก่อน
อืม อืม
สุวรรณภูมิเนี่ยรวมประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเรียกดินแดนสุวรรณภูมินะ
อืม ก็คือแผ่นดินทอง
ใช่มองว่าที่นี่เป็นแผ่นดินทองเพราะว่าสมัยก่อนทองเยอะมาก
อืม
เวลารบทัพจับศึกกันสมัยก่อนเห็นไหม
ชิงทองกัน
ชิงทองเอาทองเอาอะไร
อืม
ทองเยอะมาก
อืมก็เลยเรียกสุวรรณ
เนี่ย ในภูมิภาคเนี้ย
อืม
มันหายไปสมัยยุคพวกเราเนี่ยมันไม่มี
ค่ะ
โอ้ยคุณรัชนี
เป็นไง คุณผู้ชมคะได้แล้วนะคะเราได้อาหารมาคนละจานแล้วนะคะตอนนี้
แต่เยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> กินหมดไหม
ผัดซีอิ๊วเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เยอะนะ
เยอะดูดิ ผัดซีอิ๊วที่นี่เยอะมากผมยังไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่า
แต่ไม่เกิน100หรอก
ผมว่าเรากินในกรุงเทพอ่ะ ครึ่งจานเอา
ให้เยอะนะ
ผัดซีอิ๊วอ่ะ แต่นี่แบบว่าล้นจานมาเลยอ่ะให้เยอะมาก
นะดูราดหน้าดิฉันนะคะ
โอ้
ดูค่ะ ให้เยอะนะถ้วยใหญ่มาก แต่ดิฉันว่าบรรยากาศดีนะมันโล่งๆดีถ้าฝนไม่ตก
พริกป่นน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลเดี๋ยวปรุงก่อน น้ำตาล
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
น้ำส้ม น้ำส้มต้องมี น้ำส้มต้องมี
นี่กำพู ราดหน้าเขาหนัวแล้วนะ
เหรอไม่ได้น้ำส้มต้องมี
ใช่
น้ำปลาก็ต้องมา มันต้องใส่ทุกอย่างเนี่ยแหละที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย แล้วก็
เฮ้ยแต่เขาอร่อยนะ
ตามด้วยพริกไทย ปั๊บปั๊บ เอาละ ลมพัดพริกไทยกระเด็นกระดอน
เทซะสูงอย่าง
โอ้ย โอ้ยโหคุณรัชนี
ให้เยอะ
คุณดูให้พี่เขาให้ผมเยอะมากเลย คนอื่นเขาให้เยอะงี้ป่ะเนี่ย พี่เขารู้ว่าเป็นกำภูเนี่ยฮะ <laughs> ไม่น่ารู้นะ
เขาไม่รู้จักคุณหรอก
ไม่น่ารู้หรอก
ชื่อร้านโตราดหน้า
โตรานาให้เยอะมากท่านผู้ชม
โตราดหน้า
ทำไมเขาให้เยอะจังเลยอ่ะ
หลับตา ท้องฟ้ายังทาสีดำ ที่สิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ
มีนักร้องมีนักร้อง
ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมออยากบอกรักเธอยังเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรัก ลมเอ่ยได้ยินหรือเศร้า
เอ้า
คุณรัชนี
ฉันคงไม่อาจเดา
คุณต้องจ้างพี่เขาเลิก
คิดว่าความรักเธอ
ให้พี่เขา
เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
อ่า
ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ
ใช่ไหม
อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าขอ
โอเคค่ะ
ความรัก ลมเอ่ยได้ยิน
อร่อยไหม นี่ยังไม่ปรุงเลยนะเนี่ย
อาหารดีดนตรีเพราะนะเนี่ยงานเนี้ย
เอานะทำบุญ ทำทานไป คนเขาไม่ลำบากเขาคงไม่มาทำอย่างนี้นะ ไอ้ยะ อร่อยเหรอคะ
ผมตอนแรกนะ ตอนแรกผมได้ผมก็นึกว่าผมจะกินไม่หมดนะเพราะว่าเขาให้ชามใหญ่มาก ดูผลงานฮะหมดจริงๆด้วย
ยังก็หมดอร่อยนะไม่ใช่เพราะหิวนะอร่อย ดิฉันว่าถ้ามาที่นี่ก็ต้องราดหน้าแล้วแหละร้านไหนก็ได้ก็ลองชิมกันไปดูแล้วกัน
หมดเลย อร่อยมาก แต่มันจานใหญ่อ่ะ แล้วจะกินอย่างอื่นได้อีกไหมเนี่ย
ลองดูไปเดินหาของอร่อยต่อนะคะ
เผ็ดเผ็ด
กินอะไรเข้าไป
ผมใส่พริกป่นไป3 ช้อน
โอ้
ไปแก้เผ็ดก่อนแก้เผ็ดก่อน
ไอติมลอยฟ้า ออกทีวีทุกช่องเลยนะ
ใส่คุณรัชนีใส่อะไร
เอาลูกเกดเนี่ยค่ะ
เอาลูกเกดเอาผึ้งสักตัว2 ตัวไหม
<laughs> ไม่ทำลอยฟ้าแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
แค่นั้นแหละครับ
ปิดตำนานให้พ่อไปแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
อร่อยไหมคะไอติม
มันเผ็ดนะก็อร่อยอยู่
<laughs> เมื่อกี้เขาบอกว่าปิดตำนานรุ่นพ่อไปแล้วไอติมลอยฟ้าแสดงว่า
ไม่ลอยฟ้าแล้ว
คุณพ่อเป็นคนสุดท้ายที่ทำลอยฟ้านะคะคุณลูกก็ยังใช้ชื่อไอติมลอยฟ้าอยู่ อ่ะก็ ฝากถือหน่อยค่ะ
อันนี้แก้เผ็ดเฉยๆนะ
ก็ถือว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ มีสีสันนะคุณกำภูเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เรากลับจากบ้านลาดแล้วก็ผ่านมาทางนครปฐมผ่านทางลาดลีนครปฐมเนี่ย มันมีอะไรให้แวะกินอ่ะ
เรามาถึงนี่เย็นๆพอดีเลย
เนาะ
เวลามันเหมาะเจาะพอดีเลยเนาะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเปิดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะคะ
โอ้เหรอฮะ
บ้านสวนกำภูดีไหมคะ
โอ้โห
<laughs> ขากลับแวะกินอาหารปล่อยลูกทัวร์ลงใน
เกิน
เอาจริงๆนะมื้อเย็นก็ปล่อยลูกทัวร์ตามอัธยาศัยแล้วนัดเจอกันอีกทีก็รถบัสเลยอย่างเงี้ย
อัธยาศัยหรือยถากรรม
<laughs> นะวันนี้
ทรมานทัวร์
เดี๋ยวเราเดินทางต่อ <laughs> อะไรนะ
ตั้งชื่อว่าทรมานทัวร์ ทรมานทัวร์
โรงงานของน้องอยู่ติดที่นาของพี่แต่ก่อนทุ่งนาแดนนี้ก็เป็นของพี่ทั้งนั้น พ่อมาล้มป่วยจำต้องขายนาเป็นค่าโรงพยาบาลเขาซื้อไปสร้างโรงงานที่เหลือให้เราเช่าเขาทำนา
ที่นาของพี่อยู่ติดโรงงานของน้อง ทุกวันคำเช้าเฝ้ามอง น้องเห็นใจจังพี่จ๋า ทำสักเท่าไรเงินถึงจะพอมาขอวิวาค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายาในค่าชาวนาตัวเองทำกิน